กราบสวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาครับผม วันนี้เป็นวันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผม เช้าเช้ามาผมไปใส่บาตรทำบุญมาครับ วันนี้ วันนี้ก็ไปใส่บาตรทำบุญมาครับ วันนี้เป็นวันเกิดของ บ่าวก็อตครับผม วันนี้ก็ มีความสุขวันหนึ่งครับผม อยากให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนใน YouTube คอมเมนต์กันหน่อยอวยพรวันเกิดให้ผมหน่อยครับ <laughs> นี่ครับบรรยากาศยามเช้าๆที่บริษัทครับผม เช้ามาก็ มา เช็ครถเช็คลากันเนาะ ไป เช็ครถเช็คลาก่อน วันนี้เป็นวันเกิดของบ่าวก๊อตครับผม ผมก็ได้ไปใส่บาตรทำบุญแต่เช้าแล้ว ก็ใส่บาตรทำบุญเสร็จก็ประมาณ หกโมงกว่า ผมก็มา เข้ามาบริษัทเลย เพราะตื่นเช้าด้วย ใส่บาตรเสร็จ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาครับผม เพื่อนๆ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนก็ขอให้มีความสุขกันทุกคนครับผม ไปเช็ครถก่อน ก็ น้ำมันเครื่องก็ขาดหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกินมากไม่ดีครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปเดินชมรถวัน วันนี้รถอยู่มีกี่คัน ไปชมกันครับ นี่ครับ ส่วนรถที่อยู่ครับผม ก็จะมีรถพี่สุพจน์ รถพี่แบงค์ รถพี่แดง รถเฮียบ นี่ครับ รอกันชนครับ คันนี้ก็รอของครับผม นี่ครับ รอของครับผม เทรลเลอร์คันนี้ก็จอดครับผม ถ้าดูท่าจะยาว ส่วนคันนี้เป็นไรเอ่ย นี่ครับ คันนี้ก็น่าจะซ่อมนะครับวันนี้ ซ่อมอะไรไม่รู้นะ พ่อเตือนเตือน เจ้า เอส เจ็ดร้อย อยู่นี่ครับผม นี่ครับ บ้านนี้มีอะไรกินเอ่ย มะปริง เห็ดเจียวแสบๆเนาะ นี่ครับ ก็อยู่กันทุกคันครับวันนี้ ยังไม่มีงานครับวันจันทร์ นี่ครับ เช้าๆเดินเช็คนั่นเช็คนี่ไปเรื่อยเปื่อยครับ วันนี้เข้าแต่เช้าครับผม ผมก็จะเข้ามาแต่เช้าอย่างนี้ทุกวันนะครับ ถ้าไม่ ถ้าเกิดเป็นวันทำงานนะครับผม บางวันก็ เข้าสองโมงสามโมง แต่วันนี้ ตื่นเช้ากันหน่อย <coughs> เฮ้ ไม่รู้นะครับว่า คานหน้าเป็นไรเวลาวิ่งมันดังกุ๊ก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 อะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้ถ้ามีเวลานะครับ ผมว่าจะย้ายแต่ลมออกมาไว้ข้างนอก ผมจะย้ายแต่ลมมาไว้ตรงเนี้ย มันจะน่าเกะกะไหม ตรงเนี้ย เมื่อวานก็เช็ค เมื่อวานก่อน ก่อนไปวิ่งงานก็เช็คน้ำกันไปครับ หมดไม่เยอะครับ หมดสองขวด เนี่ยครับ ช่วงล่างก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้ จระบีก็ไม่ได้อัดเลยเคลอะเลย ครับผม ส่วนเจ้าดำก็ยังไม่มีงานครับผม เจ้าดำก็เพิ่งกลับมาจากสุราษฎร์ โอ้ดูบางฟงบางฝุ่น ใส่ของหนักๆขูดหมดเลยครับ ขูดหักหมดเลย ครับโอเคครับคลิปนี้เช้าๆก็คลิปแรกประเดิมตอนเช้าเนาะ ก็ ไม่มีอะไรมากก็แค่มาบอกพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านว่าวันนี้วันเกิดของบ่าวก็อตนะครับอวยพรวันเกิดให้หน่อยอยากมีคอมเมนต์เยอะๆ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับใครอยากได้สติกเกอร์ก็อย่าลืมทัก ทักมาที่ Facebook บ่าวก็อตชัยสละหรือ ไลน์ ไลน์เบอร์โทรหน้า TikTok TikTok บ่าวก็อตหกล้อซิ่งเหมือนกันนะครับเข้าไปทักทายกันได้พูดคุยกันได้ใน TikTok ใน YouTube ก็อย่าลืมพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับช่อง YouTube พี่บ่าวก็อตหกล้อซิ่งก็ทำคลิปเกี่ยวกับรถบรรทุก สายหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์ ถ้าเจอภาพบรรยากาศสวยๆก็จะเก็บมาฝากกันแทบทุกเก็บมาฝากกันนะครับโอเคบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม